สวัสดีค่ะ จับมาคุยวันนี้ ตอนนี้ทุกคนคงทราบกันดีนะคะ ว่าถ้าเรากินแป้ง กินหวานเยอะ กินอาหารรสจัด หวานมันเค็มมากเกินไปเนี่ย ไม่ดีต่อสุขภาพ รวมทั้งเสี่ยงเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือว่าโรค NCD ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง แล้วถ้าใครที่ติดหวานนะคะ เราจะกลับไปกินแบบจืดๆเนี่ยก็ไม่อร่อย แบบนี้จะมีพืช ผักหรือว่าสมุนไพรอะไรที่ช่วยได้บ้าง วันนี้เราจะไปสอบถามเรื่องนี้กับคุณหมอหนิง บุษราภรณ์ ธนศรีรางกูล แพทย์แผนไทยชำนาญการพิเศษจากสถาบันการแพทย์แผนไทยกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ส้มมีข้อสงสัยค่ะสำหรับบางคนที่มีน้ำหนักตัวเกินหรือว่าเขาจะมีภาวะอ้วนแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
และจะเสี่ยงเป็นโรค NCD ตามมา ถ้าเกิดตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยเนี่ยค่ะ มีพืชหรือว่าสมุนไพรตัวไหนไหมคะที่จะช่วยการเผาผลาญสำหรับคนที่น้ำหนักเกินค่ะ
อืม ค่ะ ก่อนที่เราจะลงไปถึงตัวสมุนไพรเนาะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าคนที่อ้วนๆค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องที่การใส่เสื้อผ้าไม่สวยงาม การเคลื่อนไหวลำบาก อันนั้นถือว่าเป็นสิ่งเล็กน้อยไปเลย เพราะว่าสิ่งที่ตามมากับโรคอ้วนนะคะ มันจะมีหลายๆกลุ่มโรคมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันเนาะ โรคเกี่ยวกับหัวใจ ภาวะซึมเศร้า วิตกกังวล บางคนมีเกี่ยวกับระบบหายใจด้วย คราวเนี้ย อ่า ก่อนที่เราจะลงไปอีกแหละ เรามาดูว่าอีตัวอีความอ้วนเนี่ยที่เราเจอกันในปัจจุบันทุกวันนี้นะคะ ทั่วโลกมันเยอะมากๆเลยในกลุ่มของคนที่กำลังประสบภาวะ ต้องบอกอย่างนั้น โดยเฉพาะทุกวันนี้อาหารแบบฟาสต์ฟู้ดในกลุ่มของเด็กๆทั้งหลายก็จะเริ่มไปบริโภคแบบนั้น อ่า วันนี้เมื่อ เมื่อมันมีจุดตรงนั้นมาแล้วเนาะ มันมีความอ้วนอะไรต่างๆมาแล้ว เราก็จะใช้วิธีการคือสมุนไพรผักพื้นบ้านอะไรของเรานี่แหละ คราวนี้มันอาจจะไม่ไปโดยตรงนะคะ ว่ามันไปช่วยทำให้น้ำหนักลดได้
ค่ะ
เพราะเนื่องจากว่าความอ้วนเนี่ยสาเหตุหลักๆเลยคือการกิน การกินอาหาร การไม่เคลื่อนไหวร่างกายก็คือไม่ค่อยออกกำลังกายนะคะ แล้วการ การกินอาหารที่มีรสหวานจัดเผ็ดจัดมันจัด คือนอกจากอีสานจัดนี่แล้วอ่ะยังแบบเยอะมากเกินไปไม่ควบคุมปริมาณ นี่คือความอ้วน คราวนี้เมื่ออ้วนแล้วค่ะ เราก็จะนำสมุนไพรที่เรียกว่ามันเป็นผักพื้นบ้านนะคะ มันเป็นสมุนไพรที่เราใช้ประกอบอาหารอยู่แล้ว คราวนี้พี่หนิงก็จะแนะนำว่าให้ทำกินเป็นอาหารนะเป็นหลัก ตัวแรกเลยพริกไทยดำค่ะ
พริกไทยเหรอคะ
เคย เคยได้ยินบ้างเนาะเพราะว่ามัน
เคยได้ยินค่ะ
มันเคยมีกระแสเคยออกทีวีออกอะไรเยอะ พริกไทยดำเนี่ยค่ะมันจะมีสารพวกเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มที่มีความเผ็ด เป็นเหมือน เหมือนพวกพริกชี้ฟ้าสีแดง พวกนี้ที่มันมีพวกแคปไซซีนอะไรต่างๆ มันจะช่วยลดการดูดซึมของคอเลสเตอรอลในลำไส้เล็ก คือมันทำไม่ทำให้ไขมันและคอเลสเตอรอลเนี่ยผ่านเข้าไปสู่กระแสเลือดได้ เพราะฉะนั้นมันก็สามารถควบคุมได้ระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าคราวนี้วิธีการรับประทานก็เหมือนที่บอกไปว่าเราอาจจะต้องไปกินเป็นอาหาร
ค่ะ
เวลาที่เรากินโจ๊ก กินก๋วยเตี๋ยว กินอะไรเนี่ย ก็ใส่พริกไทยไปเยอะๆ หรือถ้าใครที่แบบว่ามีน้ำหนักเยอะๆ อยากจะเน้นลง อยากจะกินพริกไทยที่มันเป็นแคปซูลแล้วก็จะต้องกินในช่วงหลังอาหารห้ามกินตอนท้องว่างนะคะ อันนี้คือพริกไทย อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็กระเทียม กระเทียมนี่ก็ใช้ได้เหมือนกัน ช่วยลดคอเลสเตอรอล คือความอ้วนทั้งหลายเนี่ย นอกจากมันจะเป็นไขมันใต้ผิวหนังที่เขาเรียกเป็น subcutaneous แล้วเนี่ย มันจะเกี่ยวเนื่องกับพวกคอเลสเตอรอลหรือว่าไขมันที่ไม่ดี แอล ดี แอล พวกเนี้ย ถ้ามันมีเยอะมันก็จะไปพอกพูนรวมพลังกันทำให้อ้วน เพราะฉะนั้นกระเทียมก็เป็นหนึ่งในสมุนไพรในงานสาธารณสุขพื้นฐานที่สามารถที่จะช่วยอ่ะควบคุมได้บ้างนะคะ กินแบบง่ายๆเลยค่ะ กินครั้งหนึ่งประมาณ ห้าถึงเจ็ด กลีบ กินพร้อมอาหาร หรือเวลาที่เรากินข้าวขาหมู น้องส้มเอาออกไหมคะกระเทียม
กระเทียมตัวกระเทียมใช่ไหมคะกินกินบ้างค่ะ
เออต้องกินด้วยนะคะ เพราะว่ากระเทียมมันจะไปช่วยลดคอเลสเตอรอลลดไขมันในตรงนั้นได้นะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ อีกตัวหนึ่งมะขามป้อม ตัวมะขามป้อมเนี่ยนอกจากมันจะมีพวกเขาเรียกว่าต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยในเรื่องของชะลอวัยชะลอเซลล์ต่างๆ แล้วเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการลดคอเลสเตอรอลได้ด้วยนะคะ อันนี้อาจจะกินเป็นรูปแบบของผลไม้ จิ้มเกลือ ดื่มน้ำตาม บำรุงเสียง แก้ขับเสมหะแก้ระคายคอได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็จะมีในกลุ่มของพวกกระเจี๊ยบแดง กระเจี๊ยบแดงเนี่ยเราจะใช้เป็นพวกกลีบเลี้ยงนะคะ อาจจะใช้ในรูปแบบของเครื่องดื่ม ชงดื่มก็ได้เลย ก็ในส่วนของประโยชน์สรรพคุณก็จะคล้ายๆกันกับสมุนไพรที่ผ่านมาเนาะ ลดคอเลสเตอรอล ลดการดูดซึมของพวกไขมันไม่ดีต่างๆ เข้าสู่กระแสเลือด นอกจากนั้นใบมะรุมก็ได้นะคะ ใบมะรุมหอมแดง พวกนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ข่าก็ได้นะคะ น้ำมันหอมระเหยจากข่า อันนี้ก็ช่วยได้ใช่ค่ะ
ข่าใช่ไหมคะ
ข่าที่เราใช้แบบต้มยำใช่ไหมคะ อ่า นั่นแหละก็ได้เหมือนกัน
ข่านี่คือโดยโดยส่วนตัวแล้วหนูคิดว่าถ้ากินแบบกินแบบสดๆเนี่ยน่าจะค่อนข้างยากหมายถึงว่าหรือกินเป็นแบบน้ำอะไรอย่างงี้ได้ไหมคะ
คือทั้งหมดที่พี่หนิงกล่าวมาเนี่ยค่ะก็อยากให้แนะนำให้กินเป็นอาหาร
ค่ะ อ๋อคือเป็นส่วนประกอบของอาหารได้เลยอืม
ให้เราทำเป็นรูปแบบของอาหารใช่ค่ะ คืออาหารเป็นยาเลย อาหารสมุนไพรถิ่นกินเป็นไม่ป่วยนะคะ ตามสโลแกนของท่านรัฐมนตรีเลยนะคะ เจ็บป่วยใครใดคิดถึงยาไทยหรือว่าสมุนไพรไทยก่อนไปหาหมอ อันนี้ก็คือ คือคน คนที่อ้วนเนาะ เขาเรียกว่าคืออาจจะเป็นคนป่วยแล้วแหละ แต่บางคนจะไม่รู้ตัว คืออ้วนระยะหนึ่ง สอง สามนั่นคือเริ่มป่วยแล้ว คราวนี้พอเริ่มป่วยแล้วก็หันมาดูแลตัวเองด้วยอาหารนะคะ อาหารสมุนไพรเนี่ย หรือพวกที่มันมีน้ำมันที่ออกรสเผ็ดร้อนซ่าๆหน่อย พวกนี้ก็จะช่วยดูแลในเรื่องนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อย่างอย่างสมุนไพรที่คุณหมอหนิงบอกมาเนี่ยค่ะถ้าเกิดเรากินหรือว่าอะไรเรามีข้อควรระวังไหมคะ
คือถ้าเรากินเป็นอาหารเนี่ยอาการแทรกซ้อนหรือว่าอันตรายที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลยค่ะ เรากินเป็นเป็นอาหารแล้วก็มันมีความหลากหลายของรสชาติหลายๆรสนะคะ มีครบหมดทั้งอ่าทั้งเปรี้ยวทั้งหวานทั้งเค็มทั้งขมทั้งสี่รสหรือรสอูมามิอะไรต่างๆที่มันครบเลยทั้งห้ารสแล้วเราจะต้องไม่กินชนิดใดชนิดหนึ่งแบบยาวๆแล้วก็สลับกันกินค่ะ แต่ละเมนูก็เลือกสมุนไพรที่มันเหมาะกับเราเหมาะกับคนอ้วนก็เมื่อกี้ที่พี่หนึ่งได้บอกไป
แล้วจะมีอีกค่ะสำหรับคนที่ติดหวานค่ะ คือบางคนเนี่ยกลัวว่าถ้าเกิดลดน้ำตาลไปเลยแบบเนี้ยค่ะ เราจะไม่อร่อย
อืม ค่ะ
มีสมุนไพรตัวไหนที่ใช้ทดแทนน้ำตาลได้บ้างไหมคะ
ก็มีนะคะ ก็มีเอาเป็นสมุนไพรไทยๆแล้วกันเนาะ
ค่ะ
อ่ะอย่างเช่นตัวหญ้าหวานเนี่ยค่ะหญ้าหวานเนี่ยเป็นสมุนไพรที่สำหรับคนที่รักสุขภาพค่อนข้างจะรู้จัก เพราะมันเป็นสมุนไพรที่ให้ความหวานมากกว่าน้ำตาลถึง ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เท่าเลยนะคะ แล้วก็ในตอนเนี้ยในอุตสาหกรรมอาหารเสริมต่างๆก็จะใช้เยอะ เพราะมีความหวาน คราวนี้เวลาที่เราจะนำไปใช้ทดแทนเนี่ยค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะแทนความหวานได้ ก็ไม่อยากให้กินต่อเนื่องกันไปนานๆ เนื่องจากว่าไม่มีสมุนไพรชนิดไหน หรือว่าอาหารตัวไหนที่มันกินได้ยาวนานตลอดเนาะ ก็อยากให้กินเป็นช่วงเวลาหรือเราอาจจะไม่ต้องใส่ไปเยอะ
ค่ะ
อาจจะใช้แค่หวานที่มันพอที่เราจะรับประทานได้นะคะสำหรับหญ้าหวาน มันมันช่วยบำรุงร่างกายได้ด้วย อีกอันนึงก็คือเป็นน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้ง น้ำผึ้งนี่เราก็สามารถที่จะใช้ มัน มันทางการแพทย์แผนไทยหรือการแพทย์แผนโบราณของเราเนี่ย มันใช้บำรุงร่างกายอยู่แล้ว มัน มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นอายุวัฒนะทางด้านแผนไทย แต่ระวังนิดนึงว่าน้ำผึ้งให้แคลอรี่สูง เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่เบาหวานความดันเนาะก็ต้องระมัดระวัง
ค่ะ
หรือไม่คนอ้วนอยู่แล้วเนี่ยถ้าเกิดยังไม่มีเพื่อนบ้าน เขาเรียกว่าเป็นเพื่อนบ้านเบาหวานความดันเนี่ยเข้ามาร่วมถ้ากินหวานเยอะๆก็อาจจะเป็นได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นชะเอมเทศ
ชะเอมเทศเหรอคะ
ชะเอมเทศค่ะ ชะเอมเทศนี่จะมีสรรพคุณในเรื่องของอ่าทำให้ชุ่มคอนะคะ แก้เจ็บคอ แก้ระคายคอ ซึ่งชะเอมเทศเนี่ยเป็นหนึ่งในสมุนไพรที่อยู่ในตำรับยาแผนไทยเยอะมาก เพราะว่าเป็นเป็นตัวยาสมุนไพรที่ช่วยปรุงแต่งรสให้ตำรับนั้นน่ะมีรสชาติที่ดี เพราะมันจะหวานกลมกล่อม หวานแล้วชุ่มคอนะคะ มันอยู่ในพวกยาแก้อมสมุนไพรเกือบทุกชนิดเลยสำหรับชะเอมเทศ ถ้าเวลาเราจะเอามาทำเป็นเครื่องดื่มเราก็ใช้ชะเอมเทศนี่แหละค่ะ อาจจะเป็นอ่าที่ขายตามร้านยาที่เราเชื่อถือได้เนาะ แห้งๆมาทุบๆสับๆใส่เป็นเครื่องดื่มชงดื่มได้เลย ใส่กับสมุนไพรที่เราชอบนะคะ มีอะไรอีกหวานๆอาจจะเป็นน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ค่ะ น้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลจากช่อดอกมะพร้าวนะคะ อันนี้ก็ใช้ปรุงในอาหารที่เมนูอาหารที่เราชอบ แต่ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าแคลอรี่สูงเหมือนกัน อาจจะนิดเดียว เนี่ยค่ะ สี่ สามสี่ตัวก็ใช้ได้
ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยใช้แทนน้ำตาลได้แต่ก็ต้องอยู่ในปริมาณที่พอดีแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อย่างตัวหญ้าหวานถึงแม้มันจะไม่มีแคลอรี่เลยเนาะ อาจจะ
ค่ะ
เราก็ไม่กินติดต่อเนื่องกันยาวนาน เพราะว่าร่างกายเราเคยชินมันก็จะไม่เกิดประโยชน์เหมือนกัน ในส่วนของน้ำผึ้งน้ำตาลมะพร้าวเนี่ย ไอเนี่ยมีแคลอรี่สูง ก็ต้องระมัดระวังเบาหวานความดันโรคหัวใจและหลอดเลือดต่างๆนะคะ รวมทั้งอีกอันนึงชะเอมเทศ ชะเอมเทศนี่ค่อนข้างจะปลอดภัยให้แคลอรี่น้อยเหมือนกับหญ้าหวานนะคะ แต่ก็ไม่ควรติดต่อกันนานยาวนานค่ะ
จะมีเกี่ยวกับการทำอาหารอีกค่ะส้มว่าบางบ้านของไทยเนี่ยจะติดผงชูรสแต่ว่าเรากลัวว่าถ้าเกิดเรากินโซเดียมมากเกินไปแบบเนี้ยค่ะความดันก็จะขึ้นแบบนี้มีพืชสมุนไพรที่จะช่วยชูรสอาหารได้แทนบ้างไหมคะ
จริงๆอันเนี้ยพี่หนิงทำการบ้านมาเยอะมานานเพราะว่าตัวเองเป็นคนอีสาน แล้วก็ติดผงชูรสมาตั้งแต่เกิด
ค่ะ
เกิดขึ้นมา ก็ต้องกินเลยค่ะ ส้มตำตำปลาร้าเนี่ยคือต้องเอานัวไว้ก่อน คือช่วงหลังนี่ก็จะกินไม่ได้เลยนะคะผงชูรสกินแล้วแพ้ เมื่อก่อนไม่แพ้ แต่เดี๋ยวนี้แพ้นี่แบบปากเจอปากบวมเลย ก็มันมีนะคะ คือรสชาติของอาหารในภูมิภาคบ้านเราหรือแม้กระทั่งทั่วโลกเลย มันจะมีอยู่ห้ารสที่เป็นรสชาติที่ออกมาเป็นรูปธรรมเลยเนาะ
ค่ะ
จะมีเปรี้ยว มีเค็ม มีขม มีหวาน แล้วก็อูมามิ อูมามินี่คือมันจะไม่ออกไปสี่รส มันจะเอาสี่รสนั้นมารวมกันเลย เรียกง่ายๆว่าเป็นรสกลมกล่อม
นัวแบบกลมกล่อมนัว
อ่านัว ใช่ค่ะ เขาเรียกว่ารสนัว แล้วคราวนี้มันมีสมุนไพรที่มันมีรสนัว คือมันเขาเรียกว่ามีกลูตาเมต
ๆค่ะ
ถ้าผงชูรสเป็นโมโนโซเดียมกลูตาเมตใช่ไหมคะ ไอ้สมุนไพรกลุ่มนี้มันมีกลูตาเมต ซึ่งพอเราไปปรุงแต่งในเมนูอาหารเนี่ย มันก็จะทำให้อาหารนั้นกลมกล่อมเหมือนใส่ผงชูรส อาทิเช่นนะคะ มะเขือเทศ อีตัวไลโคปีนมันก็มีกลูตาเมตด้วยนะคะ ก็ทำให้กลมกล่อมได้นะคะ พวกธัญพืชต่างๆค่ะ พวกถั่ว ถั่วงาทั้งหลายพวกนี้ ถั่วทุกถั่ว ถั่วลันเต้าพวกนี้นะคะ พวกนี้ก็มี
ที่เป็นตระกูลถั่วใช่ไหมคะ
ตระกูลถั่วได้หมดเลย อันนี้ก็นัวได้นะคะ หน่อไม้ฝรั่ง อันนี้ก็หน่อไม้ฝรั่งนี่ก็ช่วยให้นัวได้เหมือนกันนะคะ เห็ด สารพัดเห็ด คือมัน
ได้ทุกเห็ดเลยใช่ไหมคะ
ได้ทุกเห็ดเลย คือเห็ดเนี่ยแคลอรี่ต่ำ มีโปรตีน โปรตีนจากพืชที่มีประโยชน์กับร่างกาย แล้วก็
ค่ะ
มีความนัวๆ นอกจากนั้นผักอีกอันนึงบรอกโคลี บรอกโคลีนี่ก็มีกลูตาเมตเยอะ
บรอกโคลี
อันนี้ก็ช่วยทำให้อาหารมีความกลมกล่อมได้นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เป็น เป็นกลุ่มเนี้ย เป็นกลุ่มธัญพืช กลุ่มไอ้พวกที่มีไลโคปีน พวกสีแดงๆเหลืองๆ แม้กระทั่งฟักทอง อ่า แครอท อันนี้ก็ได้เหมือนกัน
แล้วถ้าสำหรับกลุ่มผู้ป่วยล่ะคะคุณหมอที่อาจจะมีโรคประจำตัว มียายาที่ทานประจำอยู่แล้วแบบนี้ค่ะ เราสามารถทานควบคู่ไปกับสมุนไพรอย่างที่คุณหมอแนะนำมาได้ไหมคะ
ควบคู่ได้แต่ต้องทำเป็นอาหารค่ะเหมือนที่ได้บอกไปในเบื้องต้นว่าเรานำมาประกอบเป็นเมนูอาหารที่เราชอบแต่ปรุงแต่งไปด้วยสมุนไพรในกลุ่มเนี้ยกลุ่มดังกล่าวที่เราได้กล่าวมาเนื่องจากร่างกายเราอ้วนเราก็กินกลุ่มนี้ควบคู่ไปถึงแม้ว่าเราจะกินยาของแผนปัจจุบันอยู่แล้วมันก็ไม่มีผลข้างเคียงเขาเรียกว่าไม่มันไม่ถึงขนาดที่จะเป็น drug interaction กันได้
ค่ะ
เพราะมันเป็นมันเป็นพืชที่ยังไม่ได้เป็นสารสกัดมันจะมีสารสำคัญไม่ได้มีปริมาณที่สูงมากในแต่ละมื้อมื้อกินให้หลากหลายให้หลายๆผักให้หลายๆเมนูเข้าไว้ ไม่มีผลข้างเคียงแน่นอนค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะอยากให้คุณหมอหนิงค่ะช่วยฝากการดูแลตัวเองตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยค่ะเพื่อลดการป่วยโรค
ค่ะ
NCD ให้ท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะก็สุดท้ายนี้จะฝากไว้นะคะว่าเราจะลดป่วยจากกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือว่า NCD นี้ได้ยังไงนะคะตามหลักการแพทย์แผนไทยจะใช้หลักการที่เรียกว่าหลักธรรมานามัยค่ะ หลักธรรมานามัยนี่คือเป็นหลักการดูแลสุขภาพร่างกายด้วยสามอย่างก็คือกายานามัย จิตตานามัยนะคะแล้วก็ชีวิตานามัย กายานามัยก็คือดูแลสุขภาพร่างกายร่างกายยังไงก็คืออาหารการกินนี่แหละค่ะกินอาหารถูกหลักถูกส่วนถูกวิธีถูกกับโรคไม่มากเกินไม่น้อยเกินนะคะอาหารสะอาดอะไรต่างๆนอกจากเรื่องอาหารก็เป็นเรื่องการออกกำลังกายการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำสะอาดเพียงพอนะคะอันนี้อันนี้คือกายานามัยแต่ถ้าเป็นจิตตานามัยจิตตานามัยก็คือการดูแลรักษาสุขภาพจิตหมายถึงว่าเราจะต้องไม่ให้ตัวเองเครียดนะคะผ่อนคลายถ้าเรารู้สึกว่าเราเครียดอาจจะมีการเข้าวัดบ้างก็ได้สนทนาธรรมหางานอดิเรกนะคะหรือว่าเป็นสิ่งที่เราชอบจะไปร้องรำทำเพลงจะวาดภาพอะไรก็ได้อันนี้คือจิตนามัย อีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นชีวิตานามัยค่ะชีวิตานามัยนี่คือการดำเนินชีวิตให้อยู่ใน สิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ชอบรวมทั้งการประกอบอาชีพต่างๆการจัดสิ่งแวดล้อมให้สะอาดสะอ้านอันนี้ก็จะลดอาการเจ็บป่วยจาก NCD ได้ค่ะ
ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอหนึ่งที่นำความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรมาฝากท่านผู้ชมนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สมุนไพรไทยช่วยลดความเสี่ยงการป่วยเป็นโรค NCD ได้ในระดับหนึ่งค่ะ แต่ควรรับประทานเป็นอาหารให้หลากหลาย และไม่ทานต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน ก็จะปลอดภัยและไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ด้วยความห่วงใยจากพวกเราชาวจับมาคุยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ